สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง สังฆาทิเสส ตอนที่สาม
พระพระวินัยสังฆาทิเสสห้าข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่พระอาจารย์ ในการอบรมธรรมทายาททุกครั้งเนี่ย ต้องอธิบายห้าข้อแรกนี้อย่างละเอียดเลยเพราะเป็นเรื่องที่บางทีมันมีความคุ้นเคย แล้วก็ถ้าไม่รู้ไปกระทำผิดทำพลาดเข้าเผลอไผลจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ มันติดเป็นสังฆาทิเสสไปแล้วมันมันยุ่งทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นห้าข้อแรกเนี่ยต้องอธิบายกันอย่างดีเลยแล้วก็ <laughs> แล้วก็ บอกทุกรุ่นว่าระมัดระวังนะเรื่องนี้ ภิกษุจงใจทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ก็เรื่องก็เกิดขึ้นมามีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งชื่อว่าพระไสยสกะ ท่านก็เกิด กามกำเริบเนี่ยเกิดความกำหนัดพอบวชเข้ามาแล้ว ต้องมาประพฤติพรหมจรรย์แต่ด้วยความที่ท่านเป็นพวก หนักในกาม มีกามกำหนัดมาก ก็ต้องแต่ต้องคุมเอาไว้ <laughs> ก็เกิดความ อะไรอะเรียกว่าพระเหลืองร้อน นะกระสับกระส่ายไม่เป็นอันจะบำเพ็ญสมณธรรมเลยจิตใจฟุ้งซ่านวุ่นวาย ผิวพรรณก็สูบซีดผอมเหลือง ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งท่านก็ ไปเจอพระ <laughs> พระที่ปรึกษาที่ ชื่อว่าพระอุทายี พระอุทายีเนี่ยก็ เดี๋ยวเราเราศึกษาพระวินัยไปนะ จะรู้จักพระอุทายีอย่างดีเยี่ยมนะเพราะว่าเป็นต้นบัญญัติพระวินัยเนี่ยมากมายเลย ที่เรามีพระวินัยเหลือไว้ให้เราได้ศึกษาแล้วก็เป็นหลักในการปฏิบัติเนี่ย อีกมุมหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะพระอุทายี พระอุทายีเจอพระไสยสกะพอทราบความก็เลยแนะนำบอก นั้นท่านก็ทำอย่างนี้สิหลังจากไปบิณฑบาตขบฉันภัตตาหารเรียบร้อยอิ่มน้ำสำราญแล้ว ท่านก็ปล่อยอสุจิให้เคลื่อนนะนะด้วยมือ พระไสยสกะก็ถามว่าเออทำได้เหรอ พระอุทายีก็บอกว่าทำได้สิเราก็ทำอยู่ทุกวันนะ ว่าไปนั่นนะ พระอุทายีจริงๆแล้วพระอุทายีทำไหม ไม่ได้ทำ <laughs> ไม่ได้ทำแต่ว่าหลอกว่าเราเนี่ยทำทุกวัน เพราะไสยสกะหลงเชื่อวันนี้พระอุทายีเนี่ยเป็นพระที่บวชมานาน นะดูหน้าตาน่าเลื่อมใสน่าเชื่อถือ ก็เลยทำเข้าคราวนี้ก็เลยหูผิวพรรณกลับมาผ่องใสอ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะว่า มันหมดความกังวลที่จะต่อสู้กับกิเลสเนี่ย ไม่ใช่ว่าดีนะ เพราะว่าไม่ได้ต่อสู้กับกิเลสแล้วปล่อยให้กิเลสมันครอบงำไปเรียบร้อยนะ เพื่อนภิกษุก็เลยถาม เอ๊ะทำไมท่านดูเมื่อก่อนสูบซีดผอมเหลืองเดี๋ยวนี้ดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลขึ้น ก็เลยเล่าให้ฟังด้วยความซื่อ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นความผิดอะไรเล่าให้ฟัง ภิกษุเพื่อนภิกษุทราบนะก็เลย ตำหนิกันยกใหญ่เลยแล้วก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทราบ ก็เลยเป็นเหตุให้บัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมา แต่พระองค์ก็เว้นไว้ว่า ถ้า มันฝันนะนะ มันก็มีสิทธิ์ในความฝันเราไม่มีสติสัมปชัญญะ นะถ้าเคลื่อนในระหว่างฝันก็ไม่ถือว่าเข้าข่ายสังฆาทิเสสข้อนี้ นะ สังฆาทิเสสข้อที่สอง ภิกษุใดมีความกำหนัดจับต้องกายหญิง ต้องสังฆาทิเสส ข้อนี้ก็เกิดขึ้นต้นบัญญัติก็เกิดจากพระอุทายีอีกแล้ว พระอุทายีก็ได้ชื่อว่าเป็นพระมีฝีมือ แล้วก็กุฏิของท่านเนี่ยสวยสดงดงามตกแต่งอย่าง อย่างประณีต ใครไปมาเห็นเขาก็ชมเปาะเลยนะ ก็เลยเกิดนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว <laughs> ของเมืองนั้นใครทราบข่าวก็อยากจะมาชมกุฏิของท่าน ก็มีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งก็เดินมาชมกุฏิพระอุทายีก็เห็น ภรรยาของหนุ่มนั้นก็ สวยงามนะ ก็เลยทำอุบายไปปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วก็เดินอ้อมกลับมาข้างหลัง นะแล้วก็จับเนื้อต้องตัว ระหว่างที่นำชมกุฏิไปก็จับเนื้อต้องตัว สตรีนั้นไปนะ พอออกมาปุ๊บ พระอุทายีก็กลับมาเข้ากุฏิไป สามีก็ชมโอ้โหพระคุณเจ้าอุทายีเนี่ยนะมีฝีมือจริงๆทำกุฏิในสวยงามน่าดูน่าชมสะอาดประณีตน่าอยู่เป็นที่สุด ภรรยาได้ยินเขาหงุดหงิดเลย <laughs> ท่านไม่รู้อะไรเนี่ยเดินมาข้างหลังเนี่ยมาจับตรงนั้นจับตรงนี้ อะไรที่ท่านเคยจับเราเนี่ยอุทายีจับหมดแหละ <laughs> ก็ เป็นเหตุนะให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยได้บัญญัติพระ พระวินัยอีกข้อหนึ่งขึ้นมา เนี่ยอุทายีเนี่ย นั้นข้อนี้ก็หมายถึงว่า ภิกษุใดมีความกำหนัดนะหมายถึงว่ามีความต้องการ ทางเพศ เกิดขึ้นมา แล้วก็ไปจับต้องกายผู้หญิง กายผู้หญิงนี่ หมายรวมเอาถึงแม้แต่เด็กเพิ่งเกิด นะ อะไรที่เป็นสตรีนะแม้แต่เด็กที่ยังไม่รู้ความไม่รู้เดียงสาเนี่ยนะก็เข้าข่ายด้วย แต่ถ้าหากว่าไปเผลอ ไปมัน สะดุดล้มถลาไปแล้วก็ ไปถูกเนื้อต้องตัวกันโดยที่แบบ โดยอุบัติเหตุอย่างนั้นก็ ไม่ไม่ถือว่าเป็นสังฆาทิเสสนะ แต่ไม่ใช่จงใจนะ <laughs> จงใจอุบัติเหตุ <laughs> อันนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ระมัดระวังให้ดี จับต้องกายหญิงเพราะฉะนั้นพระภิกษุเวลาจะรับประเคน รับอาหารอะไรจากสตรีนะ หรือที่เราเรียกในพระวินัยเราเรียกว่ามาตุคาม จากผู้หญิงเนี่ยนะ เราก็ต้องใช้ผ้าทอดก่อนเรียกว่าผ้ารับประเคนเพื่อว่าจะได้ลดโอกาสในการที่จะไปถูกเนื้อต้องตัวกันโดยไม่ระมัดระวังได้ นะ สังฆาทิเสสสิกขาบทที่สาม ความว่าภิกษุใดมีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิงต้องสังฆาทิเสส ต้นบัญญัติข้อนี้ก็เกิดขึ้นจากพระอุทายีเหมือนกัน <laughs> กุฏิหลังเดิมเลยแหละมีคนมาชมปรากฏว่าที่เข้ามาชมก็เป็นเป็น กลุ่ม ของผู้หญิงที่ค่อนข้างจะไม่เรียบร้อยหน่อยเข้ามาเนี่ย ต่อปากต่อคำพูดกันไปใส่กันมานะก็เลยเกี่ยวพาราสีกันขึ้นมา พูดไปพูดมาก็ลงลึกไปเรื่อยๆนะชั่วหยาบไปเรื่อยๆพูดไปถึงเรื่องเพศเรื่องกามเรื่องการร่วมสัมพันธ์เมถุนธรรมอะไรต่างๆ ก็เป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทราบความพระองค์ก็เลยบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมาว่าภิกษุใดมีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิง ต้องสังฆาทิเสส การพูดเกี้ยวเนี่ย นะ ไม่ได้หมายความเออเฉพาะต่อหน้า เขียนจดหมายไปเกี้ยว ก็ต้องสังฆาทิเสสเหมือนกัน หรือเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือ <laughs> ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหรอกแต่พูดเกี้ยวผ่านทางโทรศัพท์ แล้วพาดพิง เรื่องของเพศเรื่องของกาม เรื่องของเมถุนธรรม หรือเรื่องของอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เข้าข่ายนะ สังฆาทิเสส นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้การสื่อสารมันมันเอื้ออำนวย มันง่ายขึ้น สังฆาทิเสสข้อที่สี่ มีใจความว่าภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดล่อให้หญิงบำเรอตนด้วยกามต้องสังฆาทิเสส นะ ต้นบัญญัติก็เกิดจาก <laughs> อุทายี <laughs> พระอุทายีก็ ไปเทศ กดว่าพอไปเทศบ้านโยมเนี่ยเป็นโยมผู้หญิงเป็นแม่ไม้นะ เทศไปเทศมาโอ้ท่านเทศเพราะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็เลยภาวนาว่าพระคุณเจ้ามีปัจจัยสี่อะไรที่ขาดตกบกพร่องเนี่ย โยมจะจัดหามาถวาย พระอุทายีก็นะพูดไปด้วยความขนองบอกว่าปัจจัยสี่เนี่ยอาตมามีแล้ว นะหาได้ไม่ยากหรอกแต่สิ่งที่หาหาได้ยากนะ นะ โยมจะถวายได้ไหม โยมก็ถามว่าอะไรล่ะ ก็เมถุนธรรมนะ <laughs> นะ ตอนนั้นโยมก็เลยบอกถวายเมถุนธรรมท่านรับได้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีนี้นะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายพระอุทายีก็ อะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วนะ อุทายี ไม่ทำเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นต้นบัญญัติหลายข้อก็จริงแต่ก็ ไม่เคยต้องปาราชิกไม่เคยต้องสังฆาทิเสสไม่เคยต้องอะไร นะแต่ว่าเป็นต้นบัญญัติหลายข้อทีเดียว นะคือพอพระพุทธเจ้าบัญญัติอะไรกันไว้แก้ไว้เนี่ย ท่านก็ไม่ทำท่านไม่ทำข้ออื่นอีก <laughs> นี่ก็เป็นพระอุทายีนะเพราะฉะนั้นพอ โยมจะถวายเมถุนธรรมท่านก็เลยบอกท่านก็เลยไม่รับนะเพราะถ้ารับก็ปาราชิก <laughs> ท่านก็ไม่รับแล้วก็ ตำหนิญาติโยมนะแก้เกี้ยว โยมก็เลยโกรธเลยนะ บอกว่าหญิงเน่าเหม็นอย่างเธอเนี่ยฉันจะรับเอามาทำไร <laughs> ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เพราะพอ พระเจ้าทราบก็เลยบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ว่าภิกษุใดกำหนัดอยู่แล้วพูดล่อให้หญิงบำเรอตนด้วยกามเนี่ยต้องสังฆาทิเสส ข้อนี้สำหรับพระบวชใหม่ นะก็ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีอย่าเผลอเลอหรือพูดจาด้วยความคะนองปากกับคนที่เราคุ้นเคยเนี่ย นะอย่าให้มันพลาดพลั้งล่วงเกินไปถึงขั้นนี้นะ ข้อที่ห้าภิกษุชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกัน โดยที่สุดแม้เพื่อให้อยู่กันชั่วคราว หมายถึงว่าอย่าง นำหญิงโสเภณีมา ที่จ่ายเงินจ่ายทองกันชั่วคืนชั่วคราวนะ แม้อย่างนี้ก็ต้องสังฆาทิเสส พูดง่ายๆคือเป็นนายหน้าจัดหา ถ้าพระภิกษุทำตัวเป็น พ่อสื่อแม่ชักเป็นนายหน้าจัดหา มาให้เขาได้แต่งงานแต่งการกันหรือว่าให้เขาอยู่กันชั่วข้ามคืนเนี่ย นี่ถือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของความเป็นพระแล้ว ทำผิดหน้าที่ แล้วก็ ไปชักนำให้เขาจมปลักอยู่ในกาม ทั้งๆที่ ความเป็นพระเนี่ยควรจะต้องสอนให้เขาพ้นจากบ่วง พ้นจากคุกของวัฏฏะนี้แต่เราไปชักนำให้เขามาจมปลักในกาม มันฝืนนะมันฝืนกระแสธรรม นะผิดหลักการความเป็นพระอย่างมากเลย นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้พระเจ้าก็ปรับอาบัติสังฆาทิเสสนะ ต้นบัญญัติก็ พระอุทายี เจ้าเจ้าเดิม นะก็ทำตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชักนะ สิกขาบทห้าข้อแรกนะพระอาจารย์จะเล่าโดยรายละเอียดเพราะว่า สำหรับพระภิกษุบวชใหม่ เรานะอาจจะ มีโอกาสพลาดพลั้งด้วยวาจาที่เราเคยพูดด้วยความคุ้นเคยก่อนบวชมาเนี่ยมันติดมานะหรือมีคนที่เราคุ้นเคยมาก่อนนะ ก็อาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้ แต่สิกขาบทตั้งแต่ข้อที่หกไปถึงข้อที่สิบสาม เป็นเรื่องที่ อาจจะเกิดขึ้นได้ยากสำหรับพระบวชใหม่ที่ยังอยู่ในระหว่างการอบรม แต่ก็จะอธิบาย โดยย่อๆให้ฟังว่า รายละเอียดของแต่ละแต่ละข้อเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะ สิกขาบทข้อที่ หกนะ ความว่าภิกษุสร้างกุดีหรือกุฏิเนี่ยที่ต้องก่อหรือโบกด้วยปูนหรือดิน ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ จำเพาะเป็นที่อยู่ของตน คือพูดง่ายๆคือสร้างมาเพื่อเป็นสมบัติของตัวเอง และก็ไม่มีใครมาปวารณารับไว้ว่าเป็นเจ้าภาพนะ ต้องทำให้ได้ประมาณ โดยประมาณก็กำหนดไว้แล้วว่ายาวสิบสองคืบสิบสองคืบของเราเนี่ย กว้างเจ็ดคืบนะ และต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนถ้าไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ก็ดีทำเกินประมาณก็ดีต้องสังฆาทิเสส อันนี้ก็เป็นการควบคุมให้พระภิกษุเนี่ยรู้จักประมาณ ในสมบัติของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้หมายความถึงสมบัติของส่วนรวมอันนี้คือกุฏิส่วนตัวที่จะมาอยู่เฉพาะตัวเองเนี่ย แต่ถ้าเป็นกุฏินอนที่อยู่ร่วมกันเป็นเป็นสิบองค์ยี่สิบองค์เป็นร้อยองค์อ่ะอันนั้นถือว่าเป็นสมบัติกลางแล้วหรือว่าอย่างศาลาการประเรียนเนี่ยที่เอาไว้ให้ญาติโยมฟังธรรมไม่ได้อยู่ในในข่ายนี้นะอันนี้ต้องให้เข้าใจ อะไรก็ตามที่เป็นสมบัติส่วนตัวพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้มีแต่น้อย พอเท่าที่เราจะอยู่อาศัยบำเพ็ญสมณธรรมได้ แต่อะไรก็ตามที่เป็นสมบัติส่วนรวมนะเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม อันนั้นไม่ได้จำกัด นะเพราะว่าวัดพระเชตวันวัดบุพารามในสมัยพุทธกาลเนี่ยโอ้กว้างขวางใหญ่โตนะ อาณาเขตเนี่ย อาณาเขตมากมายทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้หมายถึงกุฏิส่วนตัว ถ้าไม่มีใครภาวนาไว้ ต้องทำให้ได้ขอบเขตเท่านี้ แค่สิบสองคูณเจ็ดคืบ สองคืบก็เป็นหนึ่งศอกสี่ศอกก็เป็นหนึ่งวานะเพราะฉะนั้น สองคืบหนึ่งศอกก็สองศอกก็หนึ่งเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นสี่คืบก็คือหนึ่งเมตรนะก็ไปวัดเอานะ สิกขาบทข้อที่เจ็ด ถ้าที่อยู่ที่จะสร้างนั้นก็หมายถึงกุฏิที่เป็นของส่วนตัวเนี่ย มีทายกเป็นเจ้าภาพ คือมีคนภาวนาไว้เราไม่จำเป็นต้องไปเรียรายบอกบุญทีละคนสองคน จะทำให้เกินประมาณนั้นได้แต่ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อน ถ้าไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนก็ต้องสังฆาทิเสสเหมือนกัน แม้จะมีเจ้าภาพรับภาวนาไม่ต้องไป เรียรายให้ใครเขาเดือดร้อนนะ แต่ก็ต้องบอก สงฆ์หมายถึงว่าบอกหมู่คณะไว้ก่อน ไม่อยากจะสร้างตรงไหนก็สร้าง เช่นวิวหน้าโบสถ์มันดี <laughs> อยู่หน้าโบสถ์เลยเนี่ยเราอยากจะสร้างกุฏิไว้ชมวิวก็เลยไป ตั้งตรงนั้นเลยหน้าโบสถ์ ปรากฏว่ามันก็ไปขวางทาง หรือว่าสถานที่นี้เขาจะไว้ไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมสงฆ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไปขวางทาง มันก็ไม่ใช่ มันจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องปรึกษาหมู่คณะ นะไม่ให้เกิดความเดือดร้อน เกิดความเหมาะสมขึ้นมาในการที่จะอยู่ร่วมกัน สิกขาบทที่แปด ภิกษุโกรธเคืองใส่ความภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลต้องสังฆาทิเสส หมายความว่ามีความโกรธแค้น เพื่อนภิกษุด้วยกัน ไม่รู้จะทำอะไรเขานะ เขาก็ อาบัติก็ไม่ได้อาบัติอะไรแต่ว่าไปใส่ความ ว่าพระรูปนั้นรูปนี้ปาราชิกแล้วนะ โดยที่ไม่มีมูลไม่ได้สงสัยไม่ได้มีเหตุ คือพูดง่ายๆคือจงใจใส่ความ ต้องสังฆาทิเสสนะ นี่ก็เป็นข้อที่ ห้ามไม่ให้พระภิกษุ เมื่อเกิดความโกรธเคืองกันแล้วเนี่ย ใส่ความทำร้ายพระภิกษุด้วยกันเพราะการใส่ความอาบัติปาราชิกเนี่ย พูดง่ายๆคือฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนภิกษุด้วยกันให้ตายจากเพศสมณะไป นี่เป็นเรื่องของ อารมณ์นะความโกรธเคืองความผูกอาฆาตพยาบาท อย่าให้รุนแรงถึงขนาดฆ่าเพื่อนภิกษุด้วยอาบัติปาราชิกนะ สิกขาบทที่เก้า ภิกษุโกรธเคืองแกล้งหาเลส โจทย์ภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลต้องสังฆาทิเสส ก็ ทำนองเดียวกันกับข้อแปดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ความโดยตรง แต่หาเลสโจทย์ เช่นบอกว่า เออ เนี่ยเห็น พระกอเนี่ยอาบัติปาราชิกแล้วเสพเมถุนกับนั่นนี่ พอไปถามความจริงก็บอกว่า โอ้พระกอ ผมก็หมายถึงสุนัขตัวเนี้ย <laughs> เสพเมถุนกับสุนัขอีกตัวหนึ่งผมตั้งชื่อว่าสุนัขตัวนี้ว่าพระกอ สุนัขตัวนี้ว่านางนั่นนางนี่ เป็นการหาเลสโจทย์ <laughs> นะ อย่างนี้เนี่ยก็คือมีความจงใจจะใส่ความเขาให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด อันนี้ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะ สิกขาบทข้อที่สิบ สิกขาบทข้อที่สิบ มีความว่าภิกษุภาคเพียรเพื่อจะทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้นเสีย ถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส เรื่องนี้ก็มีเหตุเกิดขึ้นมาจาก พระเทวทัต เรารู้จักดีพระเทวทัตคือ พระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย แล้วก็มาบวชเป็นพระภิกษุ ในภายหลังก็เกิดความอิจฉาริษยาอยากเป็นใหญ่ แล้วก็แยกสงฆ์ออกไป ทำให้สงฆ์แตกกันเนี่ย ในสุดท้าย ในวาระสุดท้ายก็ถูกธรณีสูบนะสูบลงไปตกนรกมหา มหานรกอเวจีนะ ก็ปรารภเหตุพระองค์ทรงปรารภเหตุจากพระเทวทัตเนี่ย ถ้าภิกษุ กระทำอย่างพระเทวทัตคือภาคเพียรเพื่อจะทำลายสงฆ์ให้แตกกันเนี่ย ถ้าภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง หมายว่าห้ามแล้วห้ามอีกห้ามไม่ฟังการห้ามนี่อาจจะห้ามโดยส่วนตัวนะ จนกระทั่ง หมู่คณะทั้งหมู่ กระทำพิธีกรรม จะมีพิธีกรรมในการสวดห้าม สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าสวดครบสามครั้งนะการสวดเนี่ยจะมี มีสามรอบนะ ก็ถ้าครบสามครั้งเมื่อเมื่อไหร่แล้วยังไม่ละ ปรับอาบัติสังฆาทิเสสเลย นี่ก็เป็นพวกพระภิกษุที่ อยากใหญ่นะมีความปรารถนาอยากใหญ่ตั้งเป็นหมู่เป็นก๊กเป็นเหล่า แยกกันแตกออกไปนะ ก็ อันนี้ก็ป้องกันเอาไว้ไม่ให้พระภิกษุกระทำเยี่ยงอย่างนั้นอย่างนั้น ข้อที่สิบเอ็ด ภิกษุผู้ประพฤติตาม ภิกษุผู้ทำลายสงฆ์นั้น ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส อันนี้ก็หมายถึงพระที่ แม้ไม่ได้เป็นต้นเหตุให้สงฆ์แตกกันทำลายกัน แต่ว่าเห็นดีเห็นงามตามไปด้วย อันนี้เหตุก็เกิดขึ้นมาจากลูกน้องนะ สานุศิษย์ของพระเทวทัตนั่นแหละ เห็นดีเห็นงามก็เชียร์พระเทวทัตยกใหญ่ทีเดียว พอมีใครมาตำหนิติเตียนพระเทวทัตให้ฟังเนี่ย ก็ขู่คำรามนะ <laughs> แล้วก็โต้ โต้กลับไปเลย พระเทวทัตเนี่ยทำดีแล้วถูกแล้ว เหตุเกิดขึ้นอย่างนั้นขึ้นมา พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมาว่า ถ้า ไปเชียร์ไปชม ไปทำตามคนที่ทำลายสงฆ์ให้แตกกันเนี่ยนะ แล้วมีใครมาห้ามก็ไม่ฟัง สงฆ์ทั้งหมู่ ช่วยกันห้ามด้วยการสวดกรรมเพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละสวดครบสามรอบ อาบัติสังฆาทิเสส สิกขาบทข้อที่สิบสอง ภิกษุว่ายากสอนยาก ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส ก็หมายถึงภิกษุที่แบบดื้อ ใครว่าใครสอนไม่ไม่ยอมปฏิบัติตามเลยเนี่ย ก็ถ้าห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรม ครบสามรอบก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ข้อที่สิบสาม ภิกษุประทุษร้ายตระกูล ประจบคฤหัสถ์ สงฆ์ไล่เสียจากวัดกลับว่าติเตียนสงฆ์ ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรม เพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส อันนี้ก็หมายถึงว่าประทุษร้ายตระกูลคือประจบเอาใจคฤหัสถ์ไปทำตัวเป็นคนรับใช้ เอาโยมมีข้าวของจะส่งไหม อาตมาจะทำตัวเป็นนายไปรษณีย์ให้ ไปทำช่วยเขาทำนาบ้าง ไปช่วยเขากวาดบ้านถูบ้าน ทำอะไรให้อกเอาใจ แทนที่ความเป็นพระจะเออไป เป็นเนื้อนาบุญไม่ทำ หรือว่าจะไปเทศไปสอนให้ธรรมะไม่ทำ กลับไปทำในสิ่งที่เหมือนคนรับใช้ เรียกว่าประทุษร้ายตระกูล ทำให้เขาเสื่อมจากความ ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงทีเดียวนะ ถ้าสงฆ์สวดกรรมแล้วไม่ยอมละก็ต้องสังฆาทิเสส นั้นสิกขาบททั้ง สิบสามข้อนะก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อที่ยังแก้ไขได้ แต่ก็แก้ไขด้วยความยุ่งยากลำบาก ก็เป็นด่านที่ป้องกันไว้ว่า นะอย่าไปทำถึงขนาดนี้นะถ้าขนาดนี้เนี่ยต้องถ้าถึงสังฆาทิเสสก็ยุ่งยากลำบากเลยเป็นด่านป้องกันไว้ไม่ให้ไปถึงปาราชิกซะก่อน อย่างเช่น นะแม้แต่การทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนก็สังฆาทิเสสแล้วเพราะฉะนั้นจะได้ไม่ลุกลามไปถึงขั้นเสพเมถุน หรือว่าโกรธเคืองกันก็จะใส่ความกันด้วยอาบัติปาราชิกนี่ก็ยังถือว่าพอแก้ไขได้แต่ก็บับปรับอาบัติสังฆาทิเสสซะ จะได้ไม่ลุกลามไปถึงขั้นไปฆ่าไปแกงไปทำลายชีวิตกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็มีพระวินัย อยู่หมวดหนึ่งที่ต่อจากสังฆาทิเสสเป็นหมวดที่ เหมือนกับเป็นประการป้องกัน ไม่ให้การปฏิบัติของเราเนี่ยความชั่วหยาบมันลุกลามบานปลายออกไป สองข้อนี้เป็นเรื่องที่พึงระมัดระวัง ข้อแรกเนี่ย ท่านบอกว่าภิกษุนั่งในที่ลับตากับหญิงสองต่อสอง นะข้อที่สองคือนั่งในที่ลับหูกับหญิงสองต่อสอง ลับตาก็หมายความว่าอยู่ในที่มุงบังไม่มีใครเห็น ว่าทำอะไรกัน ถ้าอยู่ที่ลับหูก็อาจจะที่โล่งกว้างเปิดเห็นหมดเลยแต่อยู่ไกล ไม่สามารถจะได้ยินได้ฟังว่าพูดอะไรกัน ถ้าลับตาเนี่ยก็อาจจะกระทำผิดอะไรอะไรอย่างได้ จับเนื้อต้องตัวกันได้ถ้าที่ลับหูก็อาจจะพูดเกี่ยวพาราสีกันได้ สองข้อนี้ นะพุทธเจ้าให้เอาไว้เพื่อเป็นด่านป้องกันว่า อย่าให้มาถึงขั้นนี้ถ้าถึงขั้นนี้เมื่อไหร่นะอันนี้พระองค์ปรับอาบัติเหมือนกันเป็นอาบัติอย่างน้อยก็ปาจิตตี นะแต่ถ้ามีผู้ น่าเชื่อถือบอกไปเห็นเหตุการณ์เข้าแล้วฟันธงว่าที่ลับตานี้ท่านปาราชิกแล้วนี่ท่านสังฆาทิเสสแล้วนะ พระเจ้าก็บอกถือเอาตามนั้นหรือพระภิกษุรับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือเอาตามนั้น แต่สองข้อนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ เราพึงระวังว่า เราเป็นพระบวชใหม่ สองข้อนี้อย่าให้เกิดขึ้น จะนั่งกับสตรีสองต่อสองเวลามาปฏิสันถานมาเยี่ยม ญาติโยมมาเยี่ยมกัน แม้จะเป็น คุณพ่อพ่อแม่หรือว่า ญาติผู้ใหญ่ที่เราคุ้นเคยก็ตาม อย่านั่งในที่ลับตา อย่านั่งในที่ลับหู นะ เพราะว่า เวลากิเลสมันฟุ้งขึ้นมาแล้วนะ มันถ้าไม่มีใครรู้ใครเห็นเนี่ย มีสิทธิ์นะที่กิเลสมันจะกำเริบเสบสารต่อไปได้ เพราะฉะนั้น ก็ ฝาก พระภิกษุบวชใหม่พระธรรมญาติทั้งหลายเนี่ยพึงระมัดระวัง ให้เราศึกษาพระวินัย แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามให้เคร่งครัด เพราะเราบวชระยะสั้น ไม่นานนะ ควรจะต้องทำให้ดีเพราะโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขเนี่ย แม้บางครั้งความผิดเราสามารถจะปรับปรุงแก้ไขได้ก็ตามแต่ก็จะเสียโอกาสที่เราอุตส่าห์ ลางานมาสละโอกาสอะไรหลายอย่างมาบวชกันก็จะเป็นการทิ้งโอกาสเหล่านั้นออกไป และถ้าไปทำสิ่งที่มันผิดพลาดแก้ไขไม่ได้เนี่ย ได้ไม่คุ้มเสียเลยครั้งนี้มาบวชแทนที่จะได้บุญได้บารมีติดตัวกลับไป กลับมาบวชแล้วนะได้บาปติดตัวไปเนี่ยได้ไม่คุ้มเสียเพราะฉะนั้นก็ขอให้ พระธรรมทายาททั้งหลาย ได้ศึกษาพระวินัย จากในคู่มือของธรรมทายาทเนี่ย นะตรงไหนอ่านแล้วเรา ยังมีข้อสงสัยก็ปรึกษาไต่ถามจากพระอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าศูนย์อบรม พระอาจารย์ที่ดูแลเราในแต่ละที่ได้ ขอให้ ทุกรูปนะมีความบริสุทธิ์ผ่องใสด้วยพระธรรมวินัยที่เราศึกษาปฏิบัติดีแล้ว เมื่อเราปฏิบัติถูกต้องตามพระธรรมวินัยดีแล้วเนี่ย ความบริสุทธิ์ผ่องใสมันจะเกิดขึ้นจากภายในของเรา แล้วก็จะส่งเสริมทำให้การปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาของเราก็เกิดความก้าวหน้า นะเมื่อเรานึก ไปเนี่ยก็จะเกิดความนะผ่องใสออกมาจากจิตใจของเรานะก็ขออนุโมทนาบุญกับพระธรรมทายาททุกรูปให้ทุกท่าน เกิดความสว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรมจากภายใน ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินัยให้สะอาดบริสุทธิ์ตลอดไปจงทุกท่านเทอญ ตั้งใจ